คุณผู้ชมครับล่าสุดมีข่าวด่วนเข้ามาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับพื้นที่ทั้งกองทัพภาคที่สองแล้วก็พื้นที่บริเวณเกาะกงล่าสุดมีคลิปออกมาไปดูคลิปกันก่อนเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่คือข่าวด่วนนะครับหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บริเวณทางด้านเกาะกงนะครับทางด้านเพจ Army Military Force นะครับมีการแชร์คลิปเอาไว้แล้วก็ลงข่าวเอาไว้เนี่ยเขียนข้อความระบุว่าขนาดนี้เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับประมาณสามสิบนาทีที่แล้วเกิดการสู้รบกันเกิดขึ้นตรงนี้เขาบอกว่าชาวบ้านซึ่งก็เป็นชาวกัมพูชาในเกาะกงเนี่ยมีการถ่ายคลิปเอาไว้อ้างว่าเรือรบของไทยกำลังยิงสกัดกั้นโดรนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ฟังเสียงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจะได้ยินเสียงระเบิดดังเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องเรือของพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ห่างไกลจากนอกน่านน้ำของเรานะครับก็คือเรือของทหารไทยเนี่ยอยู่นอกเหนือน่านน้ำของกัมพูชาแล้วก็มีการระบุด้วยนะฮะบอกว่าเป็นการโพสต์คลิปนาทีที่ทางด้านชาวบ้านในเกาะกงกัมพูชาเนี่ยกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เร่งอพยพกันเมื่อหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมาแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้นะครับบอกว่าด่วนเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีชาวกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงเร่งอพยพอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็มีรายงานว่าเกิดการสู้รบกันอีกครั้งอันนี้เป็นข่าวด่วนที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมาครับ
แน่นอนว่าวันนี้วันที่ สิบสอง แล้วนะคะสำหรับการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาต้องบอกว่าไม่มีสักวันเลยที่มันไม่ดุเดือดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยสมรภูมิรบที่หลายคนจับตามองมากที่สุดแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทหารไทยมากที่สุดหนีไม่พ้นที่เนินสามห้าศูนย์นะคะตรงนี้คือสมรภูมิรบที่ยากและเราก็อยากจะได้คืนมาให้ได้ค่ะ
ครับ
วันนี้วันที่สิบสองแล้วการสู้รบในสมรภูมินี้ดุเดือดแค่ไหนคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ
จะลอย
นี่เลยค่ะนาทีเดือดที่กองทัพไทยระดมยิงถล่มฐานที่มั่นของทหารเขมรแบบสู้ยิบตาเลยนะคะแหล่งข่าวบอกว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าโมงเย็นวันนี้เลยค่ะเป็นคลิปที่ทหารเขมรถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์ลงโซเชียลเขียนข้อความเอาไว้ว่าหากกระสุนทุกทิศทางสาดมาที่ฐานที่มั่นอย่างหนัก มีคลิปนะคะทหารไทยจากกองทัพภาคที่สามที่มีกองบัญชาการอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกมาช่วยรบในพื้นที่กองทัพภาคที่สองยิงถล่มฐานเขมรค่ะ
กูไม่ให้กูไม่ให้ลูกหลานเจ้าพระยาละแวกมึงจำไว้ เอาเอาเอา มึงมามึงมา กูลูกหลานพระนเรศวรกูไม่ให้กูไม่ให้ลูกหลานเจ้าพระยาละแวกมึงจำไว้ เอาเอาเอา เอาเลยเนาะ มึงมามึงมา
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณเกาะกงอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด่วนจริงๆนะครับเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมา
ค่ะ เพิ่งเกิดเลย
เพิ่งเกิดเลยนะฮะแล้วก็คนที่อยู่บริเวณพื้นที่ของเกาะกงเนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีการถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้เขาก็แตกตื่นกันเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นเนี่ยว่าเรือของเรือรบไทยอยู่นอกเหนือน่านน้ำของกัมพูชาเขาอ้างแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
แต่เสียงอ่ะคุณผู้ชมฮะคือรัวดังสนั่นเลยครับเขาบอกว่าเรือรบของไทยเข้าโจมตีพื้นที่ของเกาะกงเปิดคลิปอีกสักรอบหน่อยฮะเสียงสนั่นจริงๆครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ทหารไทยก็มีปฏิบัติการอยู่ที่บริเวณทางด้านฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งในการดูแลคุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอพาไปดูไอ้ตรงบ้านสามหลังหน่อยที่มีการเคลียร์พื้นที่กันนะครับคือตรงนี้เขาบอกว่าพื้นที่อยู่ในจังหวัดตราดแน่นอนเลยครับว่าหลังจากที่เรามีการเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่าไปพบกับทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งมันมีการดัดแปลงจากทุ่นระเบิดดักรถถังครับ
ไดนาไมต์ แปดซีเอาซีโฟแปดไดนาไมต์
นี่แหละครับหลังจากที่ทางด้านทหารไทยของเราเข้าไปเคลียร์พื้นที่จุดบ้านสามหลังในพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับปรากฏว่าทหารไทยของเราตรวจสอบว่ามีกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะมันอยู่ในบ้านสามหลังในพื้นที่ของจังหวัดตราดทีเนี้ยไอ้ทหารของฝั่งกัมพูชาทุกคนครับใช้ตรงนี้เป็นฐานทหารจากนั้นทางด้านกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีแล้วก็ตราดพร้อมด้วยกับทางด้านกองทัพเรือก็สามารถที่จะมีการยึดกลับคืนมาได้ หลังจากที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดอีกหนึ่งสมรภูมิความยากในการที่จะเข้าไปยึดพื้นที่ ทันทีที่ทหารไทยของเราเนี่ยทุกคนมีการแกะกระเป๋าออกมาพบว่าเป็นลักษณะของกล่องโฟมครับ กล่องโฟมเนี้ยด้านในมีหัวกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร มันถูกดัดแปลงเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลพร้อมกับทางด้านฉนวนไฟฟ้าทหารไทยเราก็เลยมีการปลดฉนวนไว้แล้วนะครับไม่เพียงเท่านั้นคุณผู้ชมฮะกล่องโฟมไปแล้วหนึ่งอันทหารไทยของเราไปพบว่ามีคลังเก็บทุ่นระเบิดดัดแปลงสังหารบุคคลจำนวนถึงสิบหกลูกคุณผู้ชมฮะ เนี่ยฮะทุ่นระเบิดนะครับซึ่งมันมีการดัดแปลงครับจากทุ่นระเบิดดักรถถังนะฮะ แล้วอันเนี้ยมาหวังว่าคือรถถังเนี่ยเรารู้กันว่ามันเป็นยานยนต์ขนาดใหญ่ แต่อันเนี้ยถูกเอามาใช้กับชีวิตของคนนะครับ
อืม
ขนาดแตกต่างกันนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ แปลว่าหวังผลแน่นอนเลยสำหรับเรื่องของ อานุภาพ
ใช่ครับแล้วก็ฉนวนเนี่ยก็ยังคงติดเอาไว้อยู่ที่บริเวณด้านบนด้วย นี่นะฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเขาพบว่าทหารกัมพูชาได้ผูกผ้าสีแดงเอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับในจุดที่วางทุ่นของระเบิด เพื่อที่จะป้องกันพวกตัวเองเวลาเดินมานะฮะแต่ละที่ว่าจะขยับอย่าไปเหยียบนะนะฮะแต่ว่าทหารไทยเราก็ไม่มีไม่มีใครรู้ไงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นทุ่นระเบิดหรือเปล่ามันเป็นทุ่นสังหารหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะมันมีหลักฐานอีกที่ทำให้ทหารไทยของเรา ตกใจแล้วก็ช็อกเลยครับเพราะว่าไปเจอกับสมุดเล่มหนึ่งพอเปิดดูด้านในเนี่ยเป็นภาษากัมพูชาตรงนั้นน่ะเขียนด้วยลายมือนะฮะซึ่งบอกรายละเอียดของทุ่นระเบิด
ค่ะ อาปุ๊ นี่เห็นชื่อเลย
นี่
พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ย พี โอ เอ็ม ซี สอง เนี่ย
ใช่ครับแล้วก็บรรยายลักษณะทุกอย่างเอาไว้รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าเขียนถึงคุณลักษณะทั่วไปของ พี เอ็ม เอ็น สอง ทุ่นระเบิดนี้นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากทางด้านประเทศ รัสเซียนะฮะแล้วก็มีคุณลักษณะทางเทคนิคนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพ
รัสเซีย
ทั้งเส้นผ่าศูนย์กลางความสูงของทุ่นระเบิดน้ำหนักดินระเบิดน้ำหนักรวมของทุ่นระเบิดแรงกดเพื่อให้กดระเบิดรูปร่างภายนอกแล้วก็ส่วนประกอบอธิบายเอาไว้ละเอียดจริงๆละเอียดยิบนะฮะและเป็นภาษาของกัมพูชาครับ
ละเอียดยิบเลย
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทางด้านนาวาเอกเกียรติยุทธเทียนสุวรรณครับรองโฆษกกองทัพเรือก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่ากองทัพเรือสามารถที่จะมีการควบคุมพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากจังหวัดตราดแล้วก็นำหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดมนุษยธรรมของกองทัพเรือเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ ก็พบนะฮะว่าเป็นคลังเก็บทุ่นระเบิดดัดแปลงสังหารบุคคลสิบหกลูกอย่างที่เราทราบกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ลักษณะของการดัดแปลงคือใช้หัวกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอามาดัดแปลงก่อน เป็นระเบิดที่มีสายชนวนเชื่อมต่อไปกับยังศูนย์ควบคุมครับเพื่อจะมีการกดจุดระเบิด ฉะนั้นถ้าเขาเห็นว่ามีทหารไทยเดินมาเขากดอันนี้คือหวังเอาชีวิตแน่นอน คุณผู้ชมครับนอกจากนี้เขาบอกว่าจะมีการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างหากไอ้ทุ่นระเบิดเนี้ยมันทำงานครับแล้วก็ความรุนแรงคือมันมันจะขยายกว้างจริงๆเพราะว่ามันเอาไว้สำหรับดักรถถังซึ่งในส่วนนี้ถือว่ากัมพูชาได้ทำผิดต่ออนุสัญญาออตตาวาครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมฮะกองทัพเรือก็พบเอกสารที่เขียนด้วยลายมือก็เป็นรายละเอียดของทุ่นระเบิดแล้วก็คำอธิบายจุดที่ฝังทุ่นระเบิดเอาไว้กระจายเต็มพื้นที่ของบ้านสามหลังครับ อาวุธเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในคลังอาวุธพวกนี้เป็นยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาอีกกว่าสามร้อยรายการที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงฐานที่มั่นของกัมพูชาที่บอกว่ามีการก่อสร้างฐานเสริมความแข็งแกร่งถาวรซึ่งฐานเนี้ยฐานที่มั่นเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย แต่มันเป็นพฤติกรรมของกัมพูชาไง เขาบอกว่าสอเห็นถึงพฤติกรรมที่กัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการโจมตีฝ่ายไทยอย่างชัดเจนฮะ
บันทึกที่เราพบในพื้นที่ นะครับว่าเป็นตัวอักษรที่เขียนด้วยมือเป็นการบันทึกนะครับลงวันที่ชัดเจนนะครับนั่นคือวันที่เจ็ดเดือนสิบปีที่แล้ว เกี่ยวกับในเรื่องของ วิธีการและคุณลักษณะของ ระเบิด สังหารบุคคลนะครับ พี เอ็ม เอ็น สอง แล้วก็ตัวคอมแซด นะสำหรับภาพถัดมานะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ค้นพบ นะครับเราได้พบเรื่องของสรรพวุธนะฮะยุทโธปกรณ์จำนวนมากกว่าสามร้อยสี่สิบรายการ การใช้หัว ลูกปืนใหญ่นะครับหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร มาดัดแปลงเป็น ระเบิดนะครับที่มีจุดตัวชนวนเนี่ยเชื่อมต่อกัน นะครับ จากลูกระเบิด หลายๆลูกเนี่ยเข้าไปที่ปุ่มที่สามารถที่จะกดเพียงครั้งเดียวแล้วลูกระเบิดทั้งหมดเนี่ยระเบิดพร้อมๆกันซึ่งถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อทั้งกำลังทหารแล้วก็พลเรือนของเราเป็นอย่างมาก
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะก็อย่างที่เราทราบกันว่าทางด้านกองทัพเรือก็บอกว่ากัมพูชาเป็นการละเมิดอนุสัญญาชัดเจนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยแต่มันเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดพื้นที่แล้วก็วางทุ่นระเบิดเนี่ยเอาไว้กระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะ